อย่าประมาท
หายใจลึกๆจนเต็มปอดแล้วก็ค่อยผ่อนออกมา
ไปที่ร้อนนะ ไม่โดนแดดนะ
เท้าลง
ว้าโดนแดดแล้ววะเฮ้ย
จะรับแดด
โดนแดดแล้วเฮ้ยขากลับกูจะกลับบ้านไหมล่ะ อ้าวกลับก่อน กลับก่อน กลับได้ไหม
จับชายปะทุ่งปัดไปชอบจับเออโอเค
ใจลึก
กลับได้ไหม กลับถึงแสดงว่าผ่าน
ๆออกไปเดินบ่อยๆพี่
สี่ สี่ ผ่านละ
เออผ่าน
ผ่าน
อีกสักแป๊บนึงค่อยเดินออกไปใหม่ก็ได้
อืม
หายเหนื่อย
ได้แล้วได้แล้ววันนี้พอแล้ว
อืม อืม